สวัสดีครับ หุ้น OR มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการจำหน่ายน้ำมัน มีสถานีบริการน้ำมัน สองพันสองร้อย กว่าแห่ง มีสถานีสำหรับชาร์จไฟรถ อี วี ห้าร้อยหกสิบ แห่ง สถานีบริการ แอล พี จี สองร้อยสามสิบสี่ แห่ง ตั้งแต่เข้าตลาดมา ราคาก็เป็นขาลงมาตลอด มีจุดสูงสุดที่ สามสิบหก บาท ราคาตอนนี้ สิบเก้าจุดเก้า บาท ติดลบถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเลยนะครับ ล่าสุดกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญเส้นสีเหลือง ถ้าผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้ก็ถือว่าจบแนวโน้มขาลง แต่อนาคตจะกลับเป็นขาขึ้นหรือไซด์เวย์แล้วลงต่อ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป ข้อมูลพื้นฐานของ OR มีมูลค่าตลาดเท่ากับ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท มีสินทรัพย์รวม สองแสนสองหมื่น ล้านบาท สำหรับงวด เก้า เดือน มีรายได้ ห้าแสนแปดหมื่น ล้าน กำไรสุทธิ หนึ่งหมื่น ล้าน และกระแสเงินสดจากการดำเนินงานบวก สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท พี อี Ratio ยี่สิบสาม เท่า พี บี วี สอง เท่า ปันผลปีล่าสุด สองเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจอย่างสูง เพราะมีจำนวนผู้ถือหุ้นมากถึง สามแสนสองหมื่น ราย OR มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งแต่ราคาหุ้นกลับร่วงลงเรื่อยๆ คนบางคนมองว่าอาจเป็นเพราะการใช้รถยนต์ที่ใช้พลังงานน้ำมันเริ่มมีแนวโน้มลดลง และในปีที่ผ่านมายอดขายรถ อี วี ก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นผลเสียต่อ OR เพราะรายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายน้ำมัน แต่ถ้าสนใจซื้อหุ้นตัวนี้ ไม้แรกที่ควรเข้าคือเมื่อราคาสามารถยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้ โดยไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน อย่าลืมกดติดตามช่อง New High ด้วยนะครับ สวัสดีครับ